มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้าทุกคนก็ต้องขอสวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับ กับทางร้านของเรานะครับ ชื่อช่องยอดชายดีพลงามนะครับ ชื่อช่องกับชื่อผมเป็นชื่อเดียวกันนะครับ ลูกค้าก็ช่องนี้นะครับ จะมีกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองนะครับ ไว้ให้ลูกค้าเลือกชมเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถพิมพ์ชื่อช่องแล้วก็เข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับ ชื่อช่องยอดชายดีพลงามตามที่แจ้งไปนะครับ มาดูกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้นะครับ เป็นสีบลูยีนกลางๆนะครับ ออกเซอร์ๆนะฮะขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง นะครับ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ด ปลายขา เจ็ด นิ้วนะครับ ลูกค้า ป้ายแค่ถูกตัดนะครับ ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ กางเกงตัวนี้นะฮะ จะเป็นสีบลูยีนกลางๆนะครับ ลูกค้าสภาพผ่านการใช้งานมาตามคลิปเลยนะฮะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาดู รูปภาพนิ่งเพิ่มเติมได้กับทางแอดมินเรานะฮะ สวยๆเสื้อผ้าแน่นๆหนาๆครับ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกับทางแอดมินเราได้เลยนะครับกางเกงแต่ละตัวเราจะให้ทางแอดมินเราจะถ่ายรูปให้ลูกค้าดูทุกจุดนะครับจนกว่าลูกค้าจะชัดเจนนะฮะไม่ว่าจะเป็นป้ายด้านในหรือด้านนอกนะลูกค้าต้องการดูตรงไหนแจ้งแอดมินเราได้เลยนะครับ ลูกค้าเราเองขายของมาก็ยาวนานนะครับรับประกันนะครับ คุณภาพเหนือกว่าราคาแน่นอนครับผมที่ร้านของเราขายของมาก็ยาวนานจะมีฐานลูกค้าประจำอยู่นะครับ คือลูกค้าบางท่านเนี่ยนะครับ จากทางร้านผมเนี่ยนะครับ จะรอเก็บกางเกงตามไซส์ที่ท่านต้องการอยู่นะครับ อย่างถ้ามาตรงไซส์ท่านนะครับท่านจะเอาหมดเลยนะครับทั้งทั้งลูกนะครับมีอยู่สิบตัวก็เอาสิบตัวนะฮะถึงสิบห้าตัวก็มีครับ นี่คือฐานลูกค้าประจำของเราผมเองก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้รวมถึงลูกค้าที่ คอย คอยที่จะเอากางเกงที่ตรงไซส์ตัวเองอยู่นะฮะคือลูกไซส์บางท่านก็ต้องการเอวแบบไม่ใส่เข็มขัดนะฮะเอาเป๊ะนะครับเป้าเท่านี้เอวเท่านี้ความยาวทั้งตัวเท่านั้นนะครับ ปลายขาเท่านั้นครับถ้ามาก็คือเก็บเลยครับมีมีอยู่หลายหลายท่านเหมือนกันครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับกางเกงยีนรีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้เป็น คุณภาพอยู่สีบลูยีนกลางๆออกเซอร์ๆนะครับสวยตามคลิปนะครับลูกค้าใส่เซอร์เซอร์เซอร์นะฮะนานๆทีจะซักนะครับนี่คือกางเกงยีนรีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งนะคนคนใช้จะรู้ดีใช่ไหมครับว่าเราใส่เราใส่รีวายเนี่ยนะฮะเราจะนานๆทีถึงจะซักแล้วก็ คือซักเนี่ยเราถ้าปั่นเครื่องเนี่ยฮะช่วงหน้าขาเนี่ยจะ สีจะตกจะซีดเร็วกว่านะฮะผมแนะนำเลยว่าถ้าซักมือได้ก็ซักมือจะดีกว่านะฮะกางเกงยีนรีวายนะครับ ส่วนคนรักจริงๆตัวแพงๆเนี่ยตัวราคาแพงๆเนี่ยหรือคนไหนที่รักตัวไหนต้องมีตัว เด็ดๆของตัวเองสักตัวหนึ่งเลยฮะทุกคนนะครับเขาก็จะซักมือเอาครับเป็นส่วนใหญ่นะฮะสีจะไม่ค่อยตกนะฮะรักษาคุณภาพกางเกงได้สวยงามกว่านะฮะแล้วก็เขาจะมีบอกที่ป้ายแคร์นะครับว่าให้รักษายังไงเก็บยังไงฮะโดยส่วนใหญ่เขาก็แนะนำให้ เก็บรักษาให้ซักเครื่องด้วยน้ำอุ่นปั่นแห้งตามรอบปกติเพื่อกำจัดของเสียแค่นั้นเองนะครับถ้าใครทำได้ตามที่เขาแนะนำนะกางเกงของเราก็จะเก่าอย่างมีคุณภาพและสามารถเอาไปขายต่อได้นั่นเองครับก็ถือว่าเป็น ทรัพย์สินอีกอย่างหนึ่งที่ใช้แล้วไม่ขาดทุนนะครับอาจจะเป็นมือสองหรือมือไหนๆก็ยังขายได้นะครับกางเกงยีนรีวายก็ยังได้รับความนิยม เป็นก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะก็เป็นทรงขากระบอกตรงนะฮะกางเกงยีนลีวายจะเป็นทรงขากระบอกตรง ตัวนี้จะเป็นป้ายหนังแท้นะครับ ห้าศูนย์หนึ่ง ซี ที เห็นไหม ซี ที เนี่ยเราจะสังเกตว่ารูปทรงขากระบอกเขาเนี่ยจะเล็กกว่า มาตรฐานของลีวายที่เป็นทรงขากระบอกตรงโดยทั่วไปนะคือจะเล็กกว่าขากระบอกตรงนิดนึงนะฮะเนี่ยนะฮะดูที่ปลายขาเขาจะสวยคลาสสิกนะลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถเลื่อนมาดูที่ชื่อช่องยอดชายดีพลงานเราได้เลยนะจะมีกางเกงยีนให้ลูกค้าเลือกนะฮะหรือติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ได้เลยครับผม